สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ เรามารับรถ ซูโรน่าโตโยต้าซูโรน่านะครับผม เครื่อง1,500เป็นรถบ้านนะครับผมนะคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ สภาพดีๆเลยนะครับผมสภาพอันนี้ขายตามสภาพรถพร้อมวิ่งทางไกลนะครับผม เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ มี ก็รอยข่วนนิดหนึ่งตามอายุการใช้งาน เป็นรถบ้านนะครับผมเป็นรถบ้านไม่ใช่แท็กซี่นะฮะคันนี้เป็นรถบ้านประวัติเดิมเป็นรถบ้านนะครับผม ตัวนี้มือดึงนี่สงสัยจะไปหาใหม่ละมือดึง นะครับผมมือดึง ครับ ครับมือดึง ครับสวยๆนะครับผมเดิมๆเลยนะครับผม เบาะกำมะหยี่โรงงาน นะฮะ นี่นะครับผม ช่างนิวรถมันเคยติดแก๊สไหม รถเคยติดแก๊สบ่
ให้เบิ่ง
ฮะ
ให้เบิ่งเลย
คอนโซลที่สวยเลยนะ คอนโซลที่สวยเลยนะครับผม คอนโซลอย่างสวยเลยเดี๋ยวดูก่อนมีปอดติดแก๊สไหม รถไม่เคยติดแก๊สเลยพี่น้องนะครับรถเดิมๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับ พี่น้องได้ไปไม่ผิดหวัง คอนโซลที่สวยนะครับรัวๆนี่นะครับ นี่นะครับ ครับ เบาะกำมะหยี่นะครับสวยๆ โซโลน่านะครับผมนี่นะครับเดิมๆของมันเลยนะครับ ไปจอดปั๊มปตท.เติมน้ำมันก่อน หิวเข่าอยู่บ่ ยินเข่าก็ได้ ตั้งราคาไว้39,000นะครับผมพี่น้อง39,000ราคานี้ไม่ งดต่อรองนะครับ39,000เปิดห้องเครื่องเนี่ยช่างนิวสภาพสวยเลยห้องเครื่องสวยมาก39,000นะครับผมนะ เราขายตามสภาพเครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม <coughs> รถคันนี้เดิมจดทะเบียนที่ อุดรดูห้องเครื่องที่สวยเลยนะครับผม นะครับ39,000เท่านั้นนะครับผม ครับเดิมครับเครื่องดีนะครับผมเครื่องดีไม่ต้องห่วง รถคนแก่ไม่ค่อยได้ใช้นะอยู่บ้านนะครับไม่ค่อยได้ใช้ หัวฉีดระบบหัวฉีดนะครับผมนะฮะ เครื่องยนต์1,500นะครับตัวนี้นะฮะเป็นรถบ้านแท้นะครับไม่ใช่แท็กซี่นะครับผม ตัวเพจนะครับตัวคานตัวเลขเดิมๆปิดลงเลยทางนิว พวงมาลัย power นะครับผม โตโยต้าซูโรน่านะครับผม39,000นะครับผม ตั้งไว้39,000โทร 0933736126นะครับ 0933736126นะครับผมเป็นรถบ้านไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ท่านใดสนใจ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมเกียร์ธรรมดา นะครับ 0933736126นะครับผม นะครับ ใช้งาน300,000กว่ากิโลนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับที่ 0933736126 นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณนะฮะ 39,000เท่านั้นนะครับผม